สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
ใหม่ จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี The Legend Forever
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณครับผม
ครับ
จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการบริการครับผม
แล้วก็ทาง จี พี เอ็กซ์ นะครับเรายังอยู่กับรถที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่เปิดตัวมานะฮะกับ
ครับผม ครับผม
New จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี นะครับ
Mark สามแล้ว
ใช่ครับเป็นตำนานบทใหม่นะฮะที่พร้อมออกเดินทางทั้งใกล้ไกลไปกับคุณนะครับ
ครับผม ฮะ ครับผม
มาพร้อมกับฟังก์ชันอัดแน่นเต็มๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ สอง สูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วนะครับ
แน่นๆเลย
จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ล้อจะเป็นแบบซี่ลวดนะครับดีไซน์สีโครเมียมนะฮะ
ใช่ ที่สำคัญครับผมที่เด็ดที่ขาดของเขานะดีไซน์ดิสเบรกหน้าคู่ครับผม
ครับ เป็น twin disc brake นั่นเอง ซึ่งหาได้ค่อนข้างจะยากนะครับในในรถคลาสนี้นะฮะ
ใช่ ครับผม
ด้วยขนาดจานอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตรนะครับมีลูกสูบทั้งหมด
ครับ
สี่ pot ด้วยกันนะฮะ แล้วก็ยังคงให้ฟีเจอร์อย่าง Upside Down หรือว่าโช้คหน้าหัวกลับมานะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มันเติมเต็มให้รถสมบูรณ์แล้วก็ดูหล่อมากขึ้นนะฮะ
ครับผม
แล้วก็โช้คหลังจะเป็นแบบคู่นะครับจากทางแบรนด์
ครับผม
วาย เอส เอส G Series นะฮะไฟหน้าไฟท้ายเป็น
ใช่แล้ว
Full แอล อี ดี
ครับผม
เรือนไมล์เป็น Full Digital แอล ซี ดี Meter นะครับ
ครับ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ
สนนราคา
อยู่ที่เพียง แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
นะ
สามารถจับจองเป็นเจ้าของตำนานบทใหม่ได้แล้วนะครับวันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ
ครับผม
จี พี เอ็กซ์ ทั่วประเทศครับ
โอเคเรากลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวของ
ครับ
Yamaha Grand Filano
เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าเราพูดถึงเรื่องนี้ทำไม
อ่ะ
เพราะว่าก็ขายในประเทศไทยมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วแต่ทีนี้นะครับมันมีประเด็นอยู่ที่ว่า
ทำไมเออ ถูกต้อง อืม
เมื่อย้อนไปประมาณสักเดือนที่แล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม
ทางอินโดนีเซียนะฮะประเทศอินโดนีเซียเนี่ยที่เป็นอีกหนึ่งฐานการผลิตใหญ่ของ
ครับ
ยามาฮ่านะฮะสื่อของที่นั่นเนี่ยเขาได้มีการเผยแพร่ภาพรถ
Yamaha ครับ
spy shot หรือว่ารถที่กำลังวิ่งทดสอบนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งดูแล้วเนี่ย
อืม
ต่อให้มันเป็น spy shot ที่อาจจะมีการอำพรางตัวบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อ่า มีทาสีดำๆมั่งอืม
อะไรอย่างนั้นแต่ใครเห็นก็รู้ว่านั่นคือ
อืม ใช่
Grand Filano นั่นเอง
Grand Filano ครับ
นะครับทำไมถึงน่าตื่นเต้นในอินโดเพราะว่าจะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
ยามาฮ่าของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังไม่มี Grand Filano Hybrid หรือแม้แต่ Grand Filano รุ่นปกติเนี่ยขายเลย
อืม ครับ
นะครับจะเป็นรุ่นอื่นๆอย่างมีอย่าง Fazzio ที่เพิ่งเปิดตัวไปนี้ก็มีขายนะ
อ่า อันนี้เป็นยอดนิยมเลยเพราะว่าเขามาตื่นเต้นกับเครื่องไฮบริดตัวนี้
อ่าใช่ก็จะเป็นเครื่องไฮบริดเครื่องแรกของ Yamaha ในอินโดนีเซียนะครับโดยเฉพาะในคลาสนี้ที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ
อืม ใช่ ครับผม ครับ
ตอนนี้น่ะมีกระแสข่าวลือต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะ
อยู่สองประเด็นใหญ่ๆนะฮะ
สองทางเลย
สองทางเลยนะฮะ
ครับผม
ทางแรกก็คือว่ามันก็คือ Grand Filano Hybrid นั่นแหละ
อืม
ที่มันก็เป็นเครื่องเดียวกันกับ Fazzio นะฮะ
ฟาซิโออืม
แต่ว่าอาอาจจะเป็นการผลิตที่อินโดนีเซีย
ใช่
อะไรแบบนี้เพราะว่า
อืม
Fazzio เนี่ย
อืม
ได้รับ feedback กระแสการตอบรับการซื้อเนี่ยการจองที่ดีเอามากๆในอินโดนีเซียนะฮะ
ครับ ใช่
บ้านเราเองก็เช่นกันนะฮะ
โอ้บ้านเราเองถล่มทลายเหมือนกันนะคนจองเยอะเพราะรถน่ารักมาก
ใช่ครับก็คือ ใช่แล้วก็เห็นตามท้องถนนกันแล้วตอนนี้นะฮะ
อืม
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าทาง Yamaha อินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
จะต่อยอดความสำเร็จของ Fazzio ด้วยการขาย
อืม
Grand Filano Hybrid ที่เป็นเครื่องเดียวกันแต่ว่ารูปทรงของตัวรถเนี่ยมันยังมีความแตกแตกกันอยู่
ต่างกันนิดนึง อืม
มิติก็ต่างกันอยู่ความสูงเบาะนั่งอะไรเนี่ยถือว่าแตกต่างกันนะครับ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสเปคของ
อืม
Grand Filano Hybrid ที่จะขายอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะไม่แตกต่างจากที่ขายในบ้านเราเท่าไหร่
อ่า
อ่านะครับ
ประมาณนี้
อาจจะต่างในเรื่องของสีสัน
อืม
องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆบางจุดอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับผม
แต่อีกหนึ่งกระแสข่าวลือเนี่ย
แต่ อันนี้ฉีกเลย
ถือว่าค่อนข้างจะฉีกนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีมีรายงานข่าวความเป็นไปได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าตัว Grand Filano ที่เห็นใน spy shot เนี่ยนะฮะ
อืม
อาจจะเป็น Grand Filano ก็จริงแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ
อืม มันไม่ใช่
มันจะไม่ใช่เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีไฮบริดแบบที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ
อืม แต่มันเป็นเครื่องยนต์
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีแบบมี วีวีเอหรือว่าระบบวาล์วแปรผัน
วี วีเอ อันนี้ฉีกจริงนะ
ค่อนข้างจะฉีกนะฮะ
อันนี้ฉีกจริงนะ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ
เออ
ก็ต้องใช้
จักรยาน
วิจารณญาณ
จักร
จักรยาน
จักรยาน
วิจารณญาณนะครับในในในการวิเคราะห์ข้อมูลตามแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีบทสรุปอะไรออกมานะเป็นเป็นข่าวลืออยู่นะอย่างที่เกริ่นไปนะครับ
ครับผม อ่ะ ใช่ อ่ะ เรามองวิเคราะห์กันนิดหนึ่งกับเครื่องยนต์
อ่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ เนี่ย
ครับ
มันมันจะเหมาะสมกับ Grand Filano ยังไงบ้าง
คือคืออันนี้นะฮะ
อืม
เครื่องลูกนี้เนี่ยเราทราบกันดีแล้วในสายของรถ automatic หรือว่าสกูตเตอร์เนี่ยที่โดดเด่นเลยก็คือ
อ่า
Aerox แล้วก็เอ็น
เอ็น Max
Max นะฮะสองรุ่นนี้
อืม ใช่
ใช้เครื่องยนต์ลูกนี้
อืม
หลายๆคนที่ใช้เนี่ยจะทราบกันดีถึงความแรงของมันนะเพราะมันมีวาล์วแปรผันที่
อืม ใช่ อืม
ทำงานในรอบสูงแล้วก็รอบต่ำที่ต่างกันนะครับทำให้มัน
ใช่ ถูกต้อง
มีความไหลลื่นต่อเนื่องในการเปิดคันเร่งในการทำความเร็วอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม ครับผม
ซึ่งอันนั้นก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นรถในทรงอย่าง
อืม
Aerox เนี่ยก็เป็น
สปอร์ต
สปอร์ตสกูตเตอร์
เอที เลยอืม
เต็มๆเลยนะฮะ
ครับผม
ส่วน เอ็น Max ก็เป็นอ่า Maxi Scooter ซึ่งซึ่งด้วยมิติของตัวรถที่เขาค่อนข้างจะอ่าใหญ่แหละ
สกูตเตอร์อืม โอโถง โอโถง
ใช่ฮะมันก็เหมาะสมกับเครื่องที่มันต้องมีพละกำลังขนาดนี้เพื่อต้องการความแรงในในการขับเคลื่อนนะฮะพาตัวรถไป
อ่า ครับผม
แต่ถ้ามันเป็น Grand Filano เนี่ย
อ่าอันนี้มาแนวสกูตเตอร์เลย
มันก็ ถามว่ามันเล็กกว่าทั้งสองคันมากไหม คือเทียบกับ เอ็น แม็กซ์ เนี่ยไซส์มันเล็กกว่าอยู่แล้วแต่ว่า
อ่าเล็กกว่า
กับ Aerox เนี่ยจะบอกว่าเล็กกว่าก็พูดได้ไม่เต็มปาก
ใกล้ๆนะ
ก็ยังมีความใกล้เคียงกันอยู่
ใช่ มันใกล้กัน
นะครับ แต่ด้วย character ของรถ
อ่า
อย่าง Grand Filano เนี่ย
ด้วยกลิ่นของเขาเนี่ย
อืมเอาจริงๆอ่ะมันก็คือมีความเป็นคลาสสิกสกูตเตอร์
อืม
มีดีไซน์ที่ให้ feeling อ่าออกไปทางคลาสสิกผสมกับ modern อะไรแบบนี้
เป็นเรโทรเบาๆอืม
อ่า ซึ่งคนที่ซื้อ Grand Filano เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่สายซิ่ง
เออจริง
ผมผมว่าผมว่าเขาก็คือขี่ชิวๆ
เออ
ขี่สบายๆในเมืองอะไรอย่างเงี้ยอ่าขี่แบบไม่ได้แบบหมอบขี่ผมนึกภาพคนขี่
ขี่ ขี่เน้นหล่อ อืม
Grand Filano แล้วหมอบเนี่ยยังนึกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ
เออจริงเนาะ
เออ
ถ้าจะไปอย่างนั้นไปทาง Aerox ดีกว่านะซิ่งกว่า
ก็ไปอย่างนั้นเลยแต่นั่นนะครับเรายังไม่สามารถจะตัดความเป็นไปได้ออกไปเพราะว่าเอ่อเครื่องยนต์ลูกนี้นะฮะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยเอ่อมันถูกผลิตในอินโดนีเซียอยู่แล้ว
อืม อืม ถูกต้อง
ลูกนี้นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีเนี่ยเป็นวี
อืม ก็ไล่มาตั้งแต่นี่เลยอะไรนะ
วีเอ
อาร์ สิบห้า เอ็มที
อืม
สิบห้าเอ็กซ์
อืม
เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า อันนี้แบบมีเกียร์นะเออแล้วก็ต่อที่สกูตเตอร์อีกอ่ะมี N-Max มี Aerox โอ้ย
อ่า อ่า อ่าก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะฮะก็คือคือมาจากทางฝั่งอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ต้องต้องมาดูดูถึงความเป็นไปได้นะว่าว่ามันจะยังไงบ้าง
อืม อืม
ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าข่าวลือตรงนี้เป็นจริงนะครับ
อ่า
ผมว่าผมสนใจนะ
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
ส่วนตัว น่าสนใจก็คืออ่ะถ้าเราเราจะพูดพูดถึงอีกอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
อย่างเวสป้า
ครับผม
เขาก็มีนะร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบเนี่ยเขาก็มีเครื่องในพิกัดนี้ไปจนถึงตัวสาม
อ่า ใช่ <coughs> สองร้อยสามร้อยอืม
สามร้อยอะไรที่ที่มันเป็นทรงแบบคลาสสิกสกูตเตอร์เนี่ยเขาก็ยัง
ใช่ใช่
ใส่ออกมาได้
อืม
คือถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะก็จะกลายเป็น Grand Filano ที่ที่แรงขึ้นแน่นอนเนี่ยแล้วก็
อืม
สามารถออกทริป
อ่า
ทำความเร็วได้ดีขึ้น
ช่วงสั้นช่วงกลางได้ดีขึ้น
อะไรแบบอะไรแบบนี้นะฮะโดยที่ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายของงานออกแบบ
อืม อ่า
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี ไฮบริดหรือว่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี
หรือ
วี วี เอ เนี่ย
อ่า
ผมก็ยังให้โอกาสทางฝั่งของไฮบริดมากกว่าอาจจะเจ็ดสิบ
ใช่
สามสิบ อ่ะในตอนนี้นะฮะ
มองว่าเรื่องแรกเลยคือ Fazzio ในอินโดเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆยอดจองเยอะ
อืม อ่า อือฮึ ครับ
และการที่เสริมด้วย Grand Filano Hybrid เข้าไปเนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะเป็นทางเลือก
อืม เป็นทางเลือกไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าบ้านเราก็ขายทั้งสองรุ่น
อืม ใช่
ก็ยังขายได้
ก็ยังขายได้อืม
เพราะว่าเอาจริงๆก็คือ Grand Filano เนี่ยอ่าเบาะนั่งเขาจะสูงกว่าเนาะมิติตัวรถอาจจะดูใหญ่โตกว่านิดนึงอะไรอย่างนี้
อ่า แล้วกลิ่นเขาจะแบบเรโทรกว่าไงคลาสสิกกว่าเนี่ยอืม
อ่า ใช่ครับก็คือคนที่ชอบแนวนี้แบบ grand อะไรอย่างเงี้ยก็ตามชื่อเขาอะเป็น
อืม
Grand Filano
ใช่ Grand Filano อืม
แต่ Fazzio เนี่ยก็คือเจาะกลุ่มวัยรุ่นอย่างชัดเจนเอามากๆด้วยด้วยดี่ไซน์ถึงมันจะเป็นไฟวงรีแคปซูลเนี่ยแต่ว่ามัน
วัยรุ่น ใช อืม
modern นะมันมีความ modern อยู่
มัน modern ใช่ มันมีความอ่าเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน
อืม
มันมีฟังก์ชันทันสมัยอ่ะเออ
อืม อ่าอ่าอ่า ก็ยังยังคิดว่าน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Hybrid นั่นแหละ
อืมใช่
เป็นไปได้มากกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้จริงๆ ผมว่าตลาดสนุกแน่นอน
เออ
นะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือจะตั้งราคายังไง เพราะว่าเพราะว่าเอ่อเครื่องบล็อก
<laughs>
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เนี่ย
ครับ
ผมว่าผมให้แบบเอ่อไม่อะไรมากเลยนะ มันก็น่าจะไม่หนีจาก
อืม
Aerox มากเท่าไหร่
ถูกต้อง
คือ NMAX อะเขาจะโดดไปอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยด้วยเรื่องของเฟรม เรื่องของตัว body แล้วก็ฟีเจอร์ที่มันจะค่อนข้างจะเยอะเนาะมันเป็น
อ่า
Maxi Scooter
ครับ
อันเนี้ยน่าจะมีความใกล้เคียงกับ Aerox ซึ่งมันจะแพงกว่า รถ Grand Filano ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี พอสมควรอยู่แล้วนะฮะ
ถูกต้อง ครับผม
ท่านก็ต้องรอติดตามกันนะครับเชื่อว่าน่าจะอีกไม่กี่เดือนนี้แหละน่าจะไม่เกินปี
จ้ะ อืม
สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ย
ครับผม
จะมีการเปิดตัว Grand Filano อะไรสักอย่างเนี่ยในอินโดนีเซีย
เออ เรายังไม่รู้เลยนะว่าคือเท่าไหร่แน่อืม
อ่ะ ถ้าเปิดมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Hybrid เนี่ย ก็ไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าบ้านเราขายอยู่แล้วแต่ถ้าเปิดมาเป็น
ก็โอเค ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี จริงๆมีวี
อืม
วี เอ จริงๆ เนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสนำเข้ามาขายบ้านเราด้วยเหมือนกันก็เป็นเป็นไปได้อยู่นะฮะ
ก็มีโอกาส ครับผม
รอติดตามกันก็แล้วกันครับ
ครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่ผม จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนการเป็นการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้ลงคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคน ขอตัวลาไปก่อนแล้วผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge